มาครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ War Games PG อีราตอนที่2ครับก็จะเป็น War Games ตอนสุดท้ายแล้วนะครับยังอยู่ในคอนเซปต์สแน็คดาวนประทะรอนะฮะแล้วันนี้เรารับหน้าที่เป็นฝั่ง s แ a c k d o w n ์ครับฝั่ง SmackDown ก็นำทีมโดย Bra y w ไว t t ครับ AJ Styles Randy Orton แล้วก็จอร์นซีน่านะครับโดยยุคนี้นะครับเราอ้างอิงมาจาก ซูเปอร์สตาร์ในปี2016ข้าบเกี่ยว2017นะครับแต่ละคนก็จะอยู่รออยู่สมัคดาวก็ตามนี้เลยฮะเร mm hmm. Ray w นี่ก็จะมีเวอร์ชั่น DLC ออกมาอีกนะครับในเกมภาคนี้คือมีอยู่แล้วก็จะมีให้ซื้อกันอีกครับแต่ว่าจะเป็นรูปแบบเสื้อผ้าหน้าผมอะไรก็แตกต่างกันนิดหน่อยครับ กิจกรรมต่อไปนะครับผมคิดว่าผมจะจัดเป็นรอประทะรอในแต่ละยุคนะครับสแัคดาวน์ประทะสแัคดาวน์ในแต่ละยุคแต่ว่าจะเป็นกติกาอื่นๆเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับแต่สำหรับวอลเกมส์นี่ก็เป็นตอนสุดท้ายแล้วนะจัดกันมาเรียกได้ว่าตั้งแต่โกลเด้นยีราครับนิวเจเนเรชั่นแอติจูดรูทเรสไอเกชั่น แล้วก็ PG นะฮะให้จะจัดต่อไปกว่าน,นี้เดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อนนะครับแล้วก็หาชมตอนดีดีนได้นะครับในเพลย์ลิสต์เลยครับผมได้จัดการทำเพลย์ลิสต์วอลเก s ไว้ให้ทุกคนเรียบร้อยเลยครับส่วนฝั่งรอนะครับนำทีมโดยโรแมนเรนส์ครับเซตโรลินส์ฟินเบลเลอร์แล้วก็เควินโอเวนส์นะฮะโรแมนเรนส์ Roman นี่เราใช้เป็นเวอร์ชั่น2015ครับ เป็นเจ้าของแชมป์ยูนิเวอร์แซลเลยครับเข้มขันจัก,กรวาลฝั่งรอฝั่งโน้นก็มีตัวตึงๆนั้นเลยนะครับเรียกได้ว่าฝั่งรอทั้งสี่คนเนี่ยเคยเป็นเจ้าของแชมป์ยูนิเวอร์แซลทั้งหมดเลยนะครับตัวเบนเซตโรลินฟิน,นแบลเลอร์และก็เควินโอเวนมาเริ่มปั้มครับเอาวืดคู่โอ้โหโดนเตะเลยฟื้นตัวช้ากว่านี่ฟันศอ ตอนนี้เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยครับคู่นี้ถือว่าเป็นการกล้ำนอกจากสแลคดาวประทะรอแล้วก็ยังเป็นแชมป์ชนแชมป์ครับทุกคนที่ยืนอยู่บนเวทีแล้วก็ในกรงนะครับเป็นแชมป์ใหญ่ทั้งนั้นนี่โยนขึ้นแล้วก็ต่อยเรารับหน้าที่เป็นเนบรย์ไวแอดครับตัวแทนจากฝั่งสแลคดาวการจับยกขึ้นสลมครับ แกงวงก่อนมัมืนขึ้นมาอย่างไวเอ้าวืดอีกแล้วครับท่าเดิมเมื่อกี้เลยโดนลากคอขึ้นมาเวียงโยนไปฝั่งโน้นครับโอ้ยมาฟันสององีกหนึ่งทีนี่เริ่มต้นเอ้าเดี๋ยวๆต้องจับไม่โดนโดนโรามนไดแบกครับดิ้นหลุดฟันสองอีกหนึ่งที เอ,อ,อะอนึกอะไรไม่ออกฟันศอกอย่างเดียวครับบิดบิดบิดนี่บิดคอดิ้นทุรนทุรายต่อยครับแล้วก็ถีบหนะ้าคนต่อไปมาแล้วครับนี่ปุ๊บดูเลยครับว่าจะฝั่งไหนจะส่งใครมาฝั่งรอมาก,ก่อนครับเซฟโรลินนี่เสอร์แบ็คบอดีดอ้ดรอป เริ่มต้นเป็นคนโดนลุมอีกแล้วเอาเซนทันผิดอีกโอ้โหอืมโอ้ก่ามนเดนอ่าไม่ใช่ดิเซโดลินเอาอาวุธครับเคนโดมาเคนโดขึ้นมาครับเอาแล้วอย่างเดียวด้วยเอาแค่เคนโดครับมาโดดทิ้งสอกมาเลยครับเซโดลินมาแล้วอืมจับนี่เคนโดเหรอ ที่จะลุมหรอโอ้โหวันนี้เจอเดชิลครับตัวแทนจากไวแอตเทมิลีเจอกับไอ้แก๊งสามทหารเสือตอนนี้ดีนเอบอสไม่มีเลยครับเป็นจอห์นม็อกซี่ไปแล้ววิ่งเข้าไปปั๊มนทิ้งให้สองคนนี้รับชะตากรรม<า>เอาจะใส่จะใส่ซิสเตอร์อบบิเกไม่ได้ครับ โดนอาจจะซูเปอร์แมนพันธ์หลบได้เหมือนกันโอ้โหโดนมาเรนเฉยโอกาสนะโดนเซฟโรลินเหวี่ยงมาฝั่งนี้ครับโตามตามโดนรูมอีกแล้วไม่ได้ครับเอาโดนต่อยเซต็เซต็จท,ท,ทำลายเซต็จทำลายถีบหน้าเลยโครสไลน์ข้างหลังมาเลนอฝั่งสแน็คดาวน์ส่งมาบ้างเอเจตล์ครับฝั่งโดนโ,ดนโดนรแมนจับแบกศอก สอเอเจเอาบุ้ดไหมไม่เอาครับไม่เอาออ้ <Yeah. S 1> ฟันสออีกทีโอ้โหโดนเตะอ่าเอเจมาอาร์มแรกใส่เซตโรลินครับเฮ้ย <him> โอ้ยจะใส่ซิสเตอร์อับบิเกลโดนอะตอมิกร็อปเอเจไปอยู่กับเซตฝั่งนู้นครับเราอยู่กับโรมันฝั่งนี้โดนอ oh. ับิโขกครับเพอร์มาเกิลที่แกะไว้เองเมื่อกี้ โดนเล่นงานนี่ครับจับยกขึ้นพวเวอร์บอมโอ้ยใจยเจยเ็นใจเย็นโดนทำไรครับโอ้โหกระทืบอกไม่ใช่ทำหมันนะกระทืบท้องหน้าคอขึ้นมาครับ่งน AJ ก็เอ้าโดนจับฟาดเฮ้ทำไรพี่ทำไรจับยกขึ้นอีกครับ เรามีฟีดด้วยนะครับเมื่อกี้หาโอกาสใช้แป๊บนึงโรมันขึ้นเชือกครับเฮ้ยขึ้นขึ้นลงลง,ลงอะไรวะน,นี่ฟีดครับฟีดห้อยหัวเลยฟีดมาแมนดิดเบอร์คอนี่หลวงหลวงหลวงไปเรียบร้อยเอาวฝังโน้น AJ เรียบร้อยเลยครับมาคนต่อไปเป็นฟินแบลเลอร์ครับอ้าวจะไปเล่นงาน เซตเซตยืนชี้นี่ทุกหลังมาช่วยเอเจฟินมาครับฟินเบลเลอร์นี่ก็เป็นแชมป์ยูเอวาอ๋อถูกแล้วแน่ไม่ว่าทำใส่เอเจครับฟินเบลเลอร์เป็นแชมป์ยูนิเวอร์แซลคนแรกนะครับในประวัติศาสตร์ WWE แต่ก็ครองแชมป์ได้แค่วันเดียวทำกับเซตโอลินส์ครับ จต,ต้องสละแชมป์ปเลนะฮะเพราะว่าบาดเจ็บอ้าวตโตมาพิงไม่ได้วะเออกระแทกก่อนก็ได้กลางโตแล้วฟินโอ้โหขึ้นมาฟันสองเล่นงานนี้ครับจับม้วนแล้วก็เอาเซตโมตเตะแล้วครับฟินไม่ได้ทำท่าเลยก็ยังอัดอะไรละ่ะโอ้โหวุ่นวายครับโดนเน็กเบรเกอร์อาฟินเล่นต่อ,อีก เฮ้ยเบรโดล,ลุมโอ้โหเปลี่ยงเข้ามาโดนโคสไลน์ตอนนี้ทุกคนมากองมาอยู่ตรงนี้ครับ AJ โดนแจนเน็กเบเกอร์ไม่ได้ฮนะโดนทุบแนทอยเซตโรล,ลินเล่นผ่านโหนครับขึ้นขึ้นกรงขึ้นกรงกระโดดหาใครละ่ะโอ้โหโ,หโดนเข้ามานะมองไม่ถนัดครับเอ้าซูเปอร์แมนพันไม่โดนครับ AJ หลบได้ AJ จจะม้วนใส่สม,มิชั่นไม่ได้ครับ ฟินเมลเลก็เอาเก้าอี้ตีไปทั่วมาแนนี่ออาตัดมาเลยครับไปเอานี่มาฟุกหลังเอาเฮ้ยเดี๋ยวโดดใส่โตเองเหรอโอ้โหกำลังจะกระโดดใส่โรลินครับโตหังเฉยเอาโดนเบี่ยงติดก,กรงอีกเอาโดนฟินตีครับตี โอ้โหเมื่อกี้นี่จังหวะตดพลาดน,นิดหน่อยครับออตันก็มัวแต่ไปเอาเอาวุธมาที่ป้ายครับป้ายถังโอ้โยทำไมฟินกับโ,โดนเตะครับเตะเสยเตะเสยกระโดดโอ้โหยุบเลยารับเรียบร้อยเลยครับเอาฝั่งนู้นมีสเปียครับเฮ้ยไม่รู้จะดูใคร เดยวจอนซีน่ากับเควินโอเวนส์ครับเที่ยมอยู่ในกรงเอเจโดนสเปียไปแล้วเราโดนฟินนี่เจอสอกไอ้ฟินโอ้โหถีบไม่โดนอีกหลบเก่งชิบหายเอเจโดนซูเปอร์แมนพันอีกรอบครับไม่ไม่ได้ละต้องไปช่วยเอเจไหวไหมเอเจบอกได้ซูเพกอยู่เน็กเบเกอร์ครับมาเล่นงานต่อเลย เดี๋ยวมีแมนดิสเบิร์คอรครับ <snap> โดนโมมวนมาอีก <First thing S 1> เสริมแรงทีบ <The team. S 1> ครับอ่เควินโอเวสมาครับจากฝั่งรอฝั่งเราเหลือจอนซีน้าวันนี้ทุกคนก็แจกข้างไปยับยับครับแจกรรัวเอเจวี่งโรเลนเข้าเชื่อกอ,อาร์มแรกครับมาเล่นต่อเล่นต่อ เฮ้ยเดี๋ยวๆฝั่งน้นเกิดอะไรขึ้นครับอ่ะแมนดิสเบอร์คอยรอบเอเจอย่าเพิ่งยุ่งอุตส่าห์มาช่วยนี ina, ่แมนดิสเบอร์คอยแจกครับแจกเอเจอะไรวะเนี่ยชนกันเองครับโอ้ยปวดหัวหเลือเกินแมตช์น,นี้ฝั่งนน้นเออะไรวะเคเวินโอเวนขึ้นมา นี่ทุกจะทำอะไรเอา้านี่ต่อยพยายามช่วยขีบหน้าโรมันเดนนน่าฟินเบลเลอร์เล่นงานไปเลยครับเอเจจัดการเล่นงานโรมันเดนครับโอ้โหมั่วหมดแล้วตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นใครจับฟินเบลเลอร์ซันแลม เอเจเ็ซตโรลินถือป้ายัปก็เอาโดนจะดีดทีไม่ได้โอเว่นจอนซีน่ามาเร็วเหลือพี่แล้วคนสุดท้ายขยำํำต่อยครับเอาโ,โดนฟินเบลเลอร์โดนเอาป้ายตีเมื่อกี้มันติดทั้งออตันตีทั้งเคครับเดินไม่ได้โอ้โหแตกเลยซีนา่าไปเอาโต๊ะมาครับ ปินไปเลยถีบไม่โดนเฮ้ยทำไมทุกคนปล่อยให้เราอยู่คนเดียววะ r k o ครับตอนนี้เอาโดนคันสอดอีกน้องออตันไป r k o Roman r e i g n AJ เล่นงานต่อแล้วออตันก็ไปต่อยเซ็โรลินส์ครับอะหัวเกมเริ่มแล้วโอ้ยใครเป็นใครอันนี้หมอกได้หมดครับ ฝั่งโน้นมีเซซโรลินส์กับแรนี่ออตันนะครับออตันปีนตรงครับเล่นผ่าโผลอีกคนหนึ่งกระโดดสับแปลชครับฟินเบลเลอร์ปีนตรงฝั่งนี้ตัวเล่นงานกูแน่เพราะว่ามีเรานอนอ,นอยู่คนเดียวครับกระโดดไหมกระโดดไหมโอ้โหไม่มีป่มลบอะไม่ยอมเอเจฝั่งเราใช่ไหมลืมหมดแล้วเนี่ยฟันจอกมั ฝั่งโน้นถีบกันครับปีนโกงกันเล่นสนุกกันใหญ่เอเจไปถีบครับอ่าสีน้ามาสัปแร์ใส่แบลลอร์เราทิ้งศอกใส่เคโอเออเอาดิมาดิอ่ะเอเจไปจั่วลงครับฝั่งโน้นเซตร,รลินเซิร์ฟตอมไม่ได้ครับอ่าได้อีกรอบนึงเอ้าโดนออตันอะเคโอโอ้โหเฮ้ยโคจม นสนเดอร์เซอรมนเนียเลยครับแล้ว RKO อีกรอบออตันกดไหมไม่กดครับออตันเอาอะไรอีกหรือว่าจะให้ให้เราช่วยอ่ะออตันเอาเซตโตรลินสไปพิงโตรครับพิงโตแล้วก็จับยกขึ้นซูเพล็ก์กับโตขอต่อนะออตันเอาจะแมนดี้ประคองไม่ได้ครับเอาฝั่งนูน้นแหมโรมบรเดนลักไก่ครับ กด AJ เอ้าวแล้วกูมาออตันหนีเลยตอนนี้ฝั่ง KO กับเซตรลินรอรุมเราอยู่ครับโอ้โหโดนโลโบโ,ลโอ้โหโคตรโคตรเล่เฮ้ยเอายางออตันอย่าเพิ่งหนีมาช่วยหน่อยนี่มันโลโบแล้วมันกดครับเมื่อกี้เกือบแพ้ออตันมาออตันมาเออเอาโดนสอกเฉย ทุกไม่โดนนี่โอ้โหโรลินหลบเก่งครับเจอมันซูเพกออตันจับเอาฝั่งนูน้นเกิดอะไรขึ้นครับสเปียโอ้โหแม็ดนี้แจกท่ากันยับมากเอาโดนเคิร์สตออีกรอบนึงโอ้โหเฮ้ยช่วยหน่อยเฮ้โโยโรลินกดครับได้มีตัวช่วยครับแหลเกือบไปเคโอ,โโอโก็โคตรเร็วตอนนี้ทุกอย่างมั่วซั่วตัวเหล็ง หลบได้ครับรีเวิร์สรีเวิร์สดีดีทีออตตันรออะไรวะรออะไรรออะไรรออะไรมาเฮ้ยหันมาหันมาเฮ้ยแมนดิปะคอไม่ได้ออกมาก่อนออกมาก่อนเคโอมาชนชนชน,น,น,นแมนดิปะคอครับแมนดิปะคอกดเลยกดเคโอครับมาหนึ่งสองโอ้โหยังครับเฮ้ยใครมา ใครมาโรแมนเลนมาครับเฮ้ยฝั่งนู้นมีคนกดกันฟินเบลเลอร์กดซีน่ายังไม่ได้นะฮะโอ้โหตอนนี้ทุกอย่างมันมันมากโรแมนเลนนี่เจอเข่าเอังนี่อัปคัดเตะทุกหลังเอาเอเจมาเฮ้ยนี่มันสแม็คดาวเหมือนกันตอนนี้ทุกคนนอนหมดครับมาเราเล็งโรลินซี่กว่ามึงจะกดกูสองรอบเอาเคโอมาอีกฟินเบลเลอร์ขึ้นกรงครับเล่นงาน สีหน้าโอ้โหสปแปลแล้วโกดเลยสีหน้าอย่าพึ่งยังครับเฮ้ยยังยังเอเจรออยู่บนกองอะไรวะเนะี่ยเอเจเล่นง,งานโรมนเนนครับเฮ้ยแมนนี้โคตรเอาเรื่องสมศักดิ์ศรีตอนสุดท้ายครับเมนอีเวนต์สุดๆมีซีนมือวาเยอะมากครับ โอ้โหตอนนี้ใครเป็นใครดูเอานะครับประกบคู่กันชัดเจนเอาอะซีน่าเอเอเรียบร้อยโอ้โหเคโออยู่ตรงนั้นไม่ได้หรอกต้องจัดการเคโอนะครับอะเคโอสตันเนอร์ซีน่าเฮ้ยอย่าบอกนะว่าอย่างครับซีน่าโคตรอึดซีน่าโคตรอึดซีน่าโดนโกดบ่อยมากครับแต่ก็ยังทนได้ตอนนี้แซนด์ดาวเราเป็นต่อครับ อืมถีบหน้าก่อนฟินแบลเลอร์ใช่ไหมเอ้าใครกดใครเอาออตันกดโรเมนเดนครับชนะเรียบร้อยโอ้โห و. เป็นทีมสแมทดาวนครับเป็นฝ่ายชนะในวอลเกมตอนนี้นีฮะเป็นวอลเกมตอนสุดท้ายใน p ีจีอราโอ้โหโคตรมันโคตรเดือดซีนประทับใจโคตรเยอะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบกรีนกดไลค์กดซับสไครป์เ่เป็นกำลังใจพวกเด็กยกันนะครับจเจอกันใหม่ตอนหน้าคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ